สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินภา กันไชย ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านใหม่ อำเภอดอกคำใต้ ผู้พิการที่ได้ทำงานร่วมกับโรงเรียนคือ นายอุบล พินิจอายุ 46 ปี ปัจจุบันจ้างงานในตำแหน่งผู้ช่วยภารโรง ภูมิลำเนานะคะ ท่านก็เป็นคนที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านใหม่ด้วยค่ะ
ดีครับ ผม นายอุบล พินิจ อายุ 46 ปี ตำแหน่งผู้ช่วยภารโรง โรงเรียนบ้านใหม่
โรงเรียนบ้านใหม่นะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 19 หมู่ 7 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ผู้อำนวยการชื่อนายสนั่นเลิศทองค่ะ เป้าหมายนะคะ และภารกิจของโรงเรียนบ้านใหม่อำเภอดอกคำใต้ของเรานะคะ ก็คือการพัฒนาไปทุกๆด้านพร้อมกันโดยใช้ 4D โมเดลค่ะ คือครูดี นักเรียนดี โรงเรียนดี และชุมชนดีค่ะ ทางโรงเรียนนะคะได้รับการจัดสรรจ้างงานคนพิการนะคะ จำนวน1ท่านด้วยกันเพื่อช่วยเหลืองานโรงเรียนต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ค่ะ การดูแลงานนะคะก็จะเป็นในด้านของการดูแลด้านอาคารสถานที่นะคะ ด้านความสะอาดรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ ซึ่งการช่วยเหลืองานของผู้พิการนะคะ สามารถช่วยแบ่งเบาภาระงานของคุณครูรวมไปถึงนักการภารโรง และช่วยให้โรงเรียนบรรลุเป้าหมายและภารกิจที่ได้ตั้งไว้เป็นอย่างดีค่ะ ในด้านการทำงานของคุณลุงอุบลนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ท่านทำนะคะ ก็ได้แก่การดูแลนะคะ ด้านอาคารสถานที่บริเวณรอบๆโรงเรียนนะคะ ดูแลจัดการขยะภายในโรงเรียน การตกแต่งต้นไม้นะคะ กิ่งไม้ ดูแลความสะอาดห้องพักครู ห้องน้ำครู และรับผิดชอบการเปิดปิดโรงเรียนนะคะ รวมไปถึงเปิดปิดน้ำไฟของโรงเรียนอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังรับผิดชอบในเรื่องของน้ำดื่มของโรงเรียน หากจุดไหนที่น้ำดื่มหมดนะคะ ลุงอุบลก็จะมีหน้าที่ นำถังน้ำไปเปลี่ยน หรือว่าไปเติมเพื่อที่ให้นักเรียนและก็คุณครูนะคะ มีน้ำสะอาดเพียงพอต่อการบริโภคอย่างสม่ำเสมอค่ะ กิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือประสานงานกับชุมชนนะคะ หากโรงเรียนมีกิจกรรมไหนที่ต้องใช้หนังสือเรียนเชิญผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนในชุมชนนะคะ โรงเรียนก็สามารถไว้วางใจให้คุณลุงอุบลเนี่ยทำหน้าที่ในการประสานงานกับบุคคลดังกล่าวได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะลุงอุบลก็ยังมีหน้าที่ช่วยในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดริ้วผ้านะคะ จัดโต๊ะเครื่องหมู่บูชานะคะ จัดหาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนั้นๆ ในเทศกาลต่างๆนะคะ ซึ่งลุงอุบลมีส่วนร่วมในการช่วยทำให้ทุกกิจกรรมของโรงเรียนผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายเสมอมาค่ะ การทำงานของลุงอุบลนะคะ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นตลอดมาจากที่เมื่อก่อนนะคะ ลุงอุบลก็มีหน้าที่รับผิดชอบแค่การกวาดถนนนะคะตัดแต่งกิ่งไม้ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ลุงอุบลก็มีหน้าที่เป็นตำแหน่งผู้ช่วยภารโรง ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้ไปฝึกการทำงาน ฝึกประสบการณ์อาชีพที่เพิ่มขึ้น เช่น การซ่อมแซม โต๊ะ เก้าอี้ หลอดไฟนะคะ จัดแต่งสถานที่ จัดโต๊ะหมู่บูชาในงานพิธีต่างๆนะคะ จัดริ้วผ้า ซึ่งดังกล่าวที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ทางโรงเรียนก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่สามารถพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพให้กับคุณลุงอุบลนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
ครับ หน้าที่ของผมคือ การดูแล ด้านอาคารสถานที่ ดูแล จัดการขยะ ภายในโรงเรียน ตกแต่งต้นไม้ กิ่งไม้ ดูแลความสะอาดของพักครูห้องน้ำครู รับผิดชอบ การเปิดปิด ประตูโรงเรียน รับผิดชอบ เครื่อง น้ำดื่ม ของ นักเรียน
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับลุงอุบลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูการทำงาน ภายในบริเวณโรงเรียนของลุงอุบลกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ในส่วนของความคุ้มค่าและการแบ่งปันนะคะ ทางนจพ.คิดว่าการจ้างงานคนพิการเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ควรที่จะสนับสนุนนะคะ เพราะคนพิการเนี่ยจะได้มีงานทำนะคะ มีรายได้จุนเจือตัวเองรวมไปถึงครอบครัวด้วยนะคะ ไม่เป็นภาระของสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้มีการจ้างงานผู้พิการต่อไป เพราะการจ้างงานผู้พิการเนี่ยจะได้ช่วยให้โรงเรียนหรือว่าองค์กรนั้นนะคะ มีการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงยังทำให้ผู้พิการมีคุณค่าในตัวเอง และไม่เป็นภาระกับสังคมอีกด้วยค่ะ ในประเด็นการสนับสนุนโมเดล 10 บาท ทางนจพ.คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เพราะว่า เหมือนกับเป็นทางต่อยอดสนับสนุนการจ้างงานให้มีความยั่งยืนยิ่งขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้พิการได้มีงานทำมีรายได้ช่วยเหลือที่สามารถพึ่งพาตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดี รวมถึงมีความภูมิใจในตัวเองที่จะได้ไม่เป็นภาระของใครในวันข้างหน้าค่ะ ซึ่งก็เป็นการสร้างคุณค่าให้กับทางผู้พิการได้เป็นอย่างดีค่ะ
การเข้าร่วมของ 70 วันมหัศจรรย์ ครูภาพที่ เปลี่ยนแปลงไป การ อาหาร ครบ 5 หมู่ ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ ไม่ยุ่งเกี่ยว กับสิ่งเสพติด ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ผมขอขอบคุณครับ บริษัท แฟลช เอ็กซ์เพรส ที่ช่วยให้ผม มีงาน ที่ดี ทำมีสุขภาพที่แข็งแรง ขึ้น และมีรายได้ที่มั่นคงครับ ขอบคุณครับ
ทางนจพและโรงเรียนบ้านใหม่นะคะ ขอกราบขอบพระคุณบริษัท แฟลช เอ็กซ์เพรส จำกัดเป็นอย่างสูงค่ะ ที่จ้างงานคุณลุงอุบล ให้ท่านได้มีงานทำมีรายได้ ได้ช่วยงานโรงเรียนในตำแหน่งผู้ช่วยภารโรง ทางโรงเรียนหวังว่านะคะก็จะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของการจ้างงานคนพิการไปเรื่อยๆ และดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ